คุณผู้ชมครับ Investment Minutes วันนี้ครับจะพาไปเกาะติดสถานการณ์ของตลาดอพาร์ตเมนต์นะครับในย่านบริเวณสุขุมวิทซึ่งเรียกได้ว่าเป็นย่านธุรกิจที่มีที่พักอาศัยรูปแบบนี้อยู่ค่อนข้างมากนะครับโอกาสในการลงทุนในตลาดตรงนี้จะเป็นอย่างไรมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับทางด้านของคุณธีราธรประพันธ์พงศ์ผู้อำนวยการแผนกให้เช่าที่พักอาศัยจาก CBRE ประเทศไทยกันครับสวัสดีครับคุณธีราธร
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นช่วยอัปเดตสถานการณ์หน่อยได้ไหมครับในส่วนของทิศทางตลาดอพาร์ตเมนต์ที่ให้อยู่อาศัยในตลาดสุขุมวิทตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับ
คือเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก supply ถนนสุขุมวิทอพาร์ตเมนต์เนี่ย
ครับ
คือก่อนอื่นอพาร์ตเมนต์ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือตึกที่อยู่อาศัยที่สร้างมาเพื่อให้เช่าโดยตรง เช่าอย่างเดียวไม่ขายเป็นรายยูนิตนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อแล้วตัวเลขของค่าเช่าที่เราจับอยู่ในบาสเกตของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยสองหมื่นบาทถึง
อืมครับผม ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ในตัวเลขตัวนี้สถิติของเราที่เก็บอยู่บนถนนสุขุมวิทเอ่อสาทรเพลินจิต
อืม
แล้วก็เซ็นทรัลลุมพินีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ยูนิต total ซึ่งขยับเพิ่มขึ้นมาประมาณ
อืม
สองร้อย ยูนิตจากปลายปีที่แล้ว
ครับ
ซึ่งถือถือว่าไม่เยอะอะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมัน occupancy เนี่ยค่อนข้างสูง คือทุกอาคารเนี่ยเต็มเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมครับถ้าเทียบกับบริเวณอื่นๆที่มีรูปแบบของที่พักอาศัยประเภทนี้เช่นเดียวกันนะครับตลาดสุขุมวิทตรงนี้ถือว่าน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจครับ ตลาดสุขุมวิทก็ยังครองนำเอ่อเบอร์หนึ่งอยู่นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเป็นจุดที่ชาวต่างชาติเขารู้จักดี แล้วก็มีแหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆนานา มีร้านอาหาร มีโรงเรียนนานาชาติ มีรถไฟฟ้าผ่าน ห้างสรรพสินค้า ก็คือเป็นที่รู้จักแล้วก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ครับ
ครับในรูปแบบของผู้ซื้อนะครับในส่วนของอพาร์ตเมนต์ตรงนี้และผู้เช่าบ้างนะครับส่วนของผู้เช่าครับส่วนใหญ่ในส่วนของตัว Market Share ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติหรือว่าเป็นใครครับ
คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นต่างชาติที่เข้ามาพำนักในเมืองไทยคือทำงานระยะยาว
อืมครับ
อาจจะมี posting ที่นี่ประมาณ สองถึงสาม ปี แล้วก็หรือว่าเจ้าหน้าที่เอ่อสถานทูตที่มาทำงานที่นี่นะครับ
ครับรูปแบบของการเข้าอยู่หรือว่าในส่วนของลักษณะห้องพักที่นิยมกันนี่เป็นแบบไหนครับ
ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ขนาด หนึ่ง ห้องนอนถึง สี่ ห้องนอนนะครับ
ครับ
หนึ่ง ห้องนอนไซส์โดยทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตารางเมตรครับ
ครับ
แล้วก็ สอง ห้องนอน หกสิบถึงแปดสิบห้า ตารางเมตร
ครับ
สาม ห้องนอน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย ตารางเมตรครับ สี่ ห้องนอนก็บางครั้งบางครั้งก็
อืม
สามร้อย ตารางเมตรครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับในส่วนของอัปเดตในส่วนของอัตราค่าเช่าเฉลี่ยต่อเดือนในย่านสุขุมวิทนะครับตรงนี้ที่ผ่านมาในอดีตนี่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและก็แนวโน้มในอนาคตหลังจากนี้น่าจะเป็นยังไงครับ
คือค่าเช่าเนี่ยปกติแล้วเราจะได้ค่าเช่ามาจากการที่บริษัทว่าจ้างของผู้ผู้เช่าเนี่ยเป็นเป็นคนกำหนดเหมือนกับว่า
ครับ
housing allowance ของเขาเนี่ยควรจะเป็นที่เท่าไหร่
ครับ
ราคาส่วนใหญ่ของค่าเช่าเนี่ย ไม่ค่อยปรับขึ้น แต่เนื่องจากว่าดีไซน์ของอาคารรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ
sizing เขาดีขึ้น เช่นไม่จำเป็นต้อง
ครับ
one bedroom ขนาดใหญ่เกินไปหรือสองห้องนอนเนี่ยก็คือแทนที่จะร้อยกว่าตารางเมตรก็เหลือแปดสิบตารางเมตร
ครับ
ทำให้ผู้ประกอบการรายใหม่ๆที่ออกแบบอาคารขึ้นมาเนี่ยได้ราคาเช่าต่อตารางเมตรที่สูงขึ้น แต่เนื่องจากว่า
อืม
housing allowance ของคนส่วนใหญ่มักจะยังคงเท่าเดิม เพราะฉะนั้น
ครับ
หนึ่งห้องนอนถ้าคุณทำสี่สิบห้าหรือห้าสิบตารางเมตร คุณได้ราคาเช่าที่สี่หมื่นเนี่ยบางยูนิตแตะถึงหกร้อยห้าสิบบาทถึงเจ็ดร้อยบาทต่อตารางเมตร
อืมครับ
ในขณะที่ขนาดรุ่นเก่าเนี่ยไซส์ใหญ่กว่า ราคาต่อตารางเมตรเขาก็ได้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท
อืมได้
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอาคารใหม่เนี่ยเราก็แนะนำว่าให้ออกแบบให้ดีขึ้นเล็กลงและได้ค่าเช่าที่ต่อตารางเมตรสูงขึ้นครับ
ได้ครับงั้นวันนี้ตรวจสอบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ในส่วนของตลาดอพาร์ตเมนต์นะครับในบริเวณสุขุมวิทยังเรียกว่าได้รับความนิยมอยู่อย่างมากนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของ occupancy rate ครับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวประมาณ เก้าสิบเก้า กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และคำแนะนำในการลงทุนครับยังคงสามารถเข้าไปลงทุนได้ในรูปแบบของการสร้างห้องใหม่ ที่อาจจะมีคำแนะนำว่าให้ออกดีไซน์ที่ดีขึ้นขนาดเล็กกว่าเดิม จะได้สามารถเก็บค่าเช่าต่อหน่วยได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากกันผ่านทางช่วง Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์ลงทุนในวันนี้ครับ